มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวๆใจละลาย หมาก ปริญคืนกำไรคนดูนะคะ อวดซิกแพคแน่น ออร่าขาวใสพุ่งทะลุจอค่ะ สาวๆใจละลายนะคะ หมาก ปริญคืนกำไรคนดูอวดซิกแพคแน่นค่ะ ออร่าขาวใสพุ่งทะลุจอ ทำเอาโลกโซเชียลแทบลุกเป็นไฟนะคะ สาวๆกรี๊ดกราดกันหนักมากค่ะ กับความหล่อเหลาขาวออร่าพุ่งบวกกับซิกแพคแน่นๆของพระเอกหนุ่ม หมาก ปริญนะคะ กับบทพี่เธียร์ในละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามีค่ะ ล่าสุดนะคะพี่เธียร์คืนกำไรให้คนดูสุดฤทธิ์ค่ะ จนอยากจะติดแฮชแท็กถอดเก่งให้เลยนะคะ เรียกว่าเดี๋ยวถอดเดี๋ยวโชว์ จนสาวๆตามกลืนน้ำลายแทบไม่ทันนะคะ โดยเฉพาะฉากอาบน้ำภายใต้แสงไฟสลัวๆ ทำเอาทวิตเตอร์แทบลุกเป็นไฟนะคะ ชาวเน็ตแซวหนักค่ะ แอบขัดใจที่มีผ้ามาบังตา ทำให้เห็นหุ่นของหนุ่มหมากเพียงวับวับแวมแวมพอจินตนาการเท่านั้นค่ะ แต่หลังจากนั้นนะคะไม่ปล่อยให้แฟนๆเสียอารมณ์นานนะคะ มีฉากฟินฟินฮาฮาซึ่งเป็นฉากมโนของนางเอกน้องเมยหรือว่ามิวนิษฐา ให้พี่เธียร์ส่งเครื่องชุดพระอภัยมณี เป่าฟลุตนะคะในลำธาร โดยท่อนบนนั้นมีเพียงสร้อยสังวาลชิ้นเดียว เผยให้เห็นออร่าขาวใสกล้ามสุดเฟิร์ม หุ่นสุดฟิตจนสาวๆนึกมโนไปไกลเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ